เสากวน ทำไมถึงหลงรักเสากวน ที่นี่มีภูเขาเลื่องชื่อชวนลุ่มหลง ทะเลหมอก พระอาทิตย์ขึ้น พร่างพรายดุจฝัน ที่นี่มีภูเขาและสายธารให้เที่ยวชม สัมผัสลมหายใจสดชื่นจากธรรมชาติ ที่นี่มีถนนสายน้อยใหญ่ที่น่าหลงใหล เพลิดเพลินกับสุนทรียภาพของชีวิตที่ผ่อนคลาย สวยงาม มีชีวิตชีวา ได้อรรถรส ที่เสากวน ชื่นชมสายน้ำ ขุนเขา และลำเนาไพร